สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ สามแปด นะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบ่าวเฒ่ามาหาปู่ต่องวดแล้ว นะครับมื้อนี้มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้นะครับโค้งสุดท้ายได้อพี่น้องเด้อ นะครับหลักสิบปู่ก็ถือว่าเดินดีได้อพี่น้องนะครับหลักสิบถือว่าเดินดีนะครับหลักสิบมาตลอดนะครับงวดที่ผ่านมาสี่ นะครับอ่างวดหาหกกับหลักสิบหาหลักหน่วยหก นะครับงวดหกหากับหลักสิบหกท่านผู้ชม นะครับหลักสิบเดินดี นะครับอ่าเอานะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชมไปชมไปฟังนำกันได้อพี่น้องเด้อนะผู้เพิ่นถามผู้เพิ่นรอก็มีนะครับพี่น้องแอบเพิ่นว่าไปหาปู่อีกแน่นะครับไม่ให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้ นะครับ ไปท่านผู้ชมนะครับผมเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน
คนเตรียมไป
ครับ กราบนมัสการครับปู่
เออเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
สาธุครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาปู่ สามแปดได้พี่น้องเด้อ นะครับมาให้ปู่เน้นย้ำให้โค้งสุดท้าย นะครับงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดเขาก็มีงวดว่าเขาก็มีได้อพี่น้องเด้อ นะครับลักก็ถือว่าแม่นอันนี้ชุดไหนปูนี่
บวนมาสามตัวเลย
มาครบบนมาปูอ่าท่านผู้ชม มือนี้ปูให้ชุดมาครบบน สูตรนี้เขายุ่มนะปู
เขา
อ๋อพี่น้องนะครับปูว่าสูตรนี้เขาอยู่นะครับพาผู้ใดอยากได้ชุดมาครบบนได้อพี่น้องได้อเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้ปู อ่าโอ้แต่ว่าบ่หลายตัวเนาะปูเนาะ
มันบ่หลายตัวเลย
ห้าตัว
อืมห้าตัวนึง
มาครบมาครบสองตัวสามตัวบ่ปู
สามตัวเลย
โอ้พี่น้องสูตรนี้ปูว่า มาครบสามตัวมาครบสองตัว นะครับ มาเป็นชุดบนมาปู
เออชุดบนนะ
ชุดบน เก้าสามหกห้าแปดนี่บ่ปู
แม่น่ะ
อ่าเก้าสามหกห้าแปด นะครับ มาครบบนได้พี่น้องเด้อนะครับมาสองตัวสามตัวเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้นะครับชุดมาครบบน นะครับแล้วก็มาฟังหลักสิบ หลักสิบหลักหน่วยบนนำน้ำกัน นะครับ
นี่ตัวนี้ลักน้อยบน
ครับ
ลักน้อยบนมันชนกันดี
หลักหน่วย
หก
หกเจ็ดแปดชนกันมีหกกับแปดนี่ปู
เออนั่นแหละ
อ่า หลักหน่วยหกเจ็ดแปด
นั่นแหละนั่นแหละ
หลักสิบแต่ได้ปู
นี่แหละลักสิบมัน
สี่หกศูนย์สองนี่บ่ปู
แม่น
โอ้หลักสิบปูนี่เดินดีได้พี่น้องเด้อเดินยาว อ่าผู้ใด เอฟ ซี รอหลักสิบปูกะสี่หกศูนย์สองถ้าผู้ใดมีหลักหน่วยแม่น
หาแซวเรื่องเด้อ
ๆคันคันบ่มักหกเจ็ดแปดมาปู
บ่ได้มัก บ่มักเออก็บ่มักซุ่มนะ
แต่ว่าหลักสิบนี่พี่น้องหลักสิบสี่หกศูนย์สองหลักหน่วยหกเจ็ดแปดถ้าผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆจับใส่ สี่หกศูนย์สอง ครับอันนี้ชุดบนเนาะปูเนาะ
เออซุ่มบน
หลักสิบหลักหน่วยบน อ่า นะครับโอ้ยปู ชนกันอยู่นี่ก็มีมีหกที่ปู
นั่นแหละ
แต่ว่าคือบ่ตรงกันกับสูตรนี้ปูชุดชุดครบบน
ยังหวานบ่ตก
มันบ่ตรงกันเนาะปูเนาะ ชุดครบบนบ่ตรงกันได้อพี่น้องเด้อนะครับชุดครบบน เก้าสามหกห้าแปดอันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งบ่ปู
เออสุดเลย
เป็นอีกสูตรหนึ่งฮะผู้ใดอยากได้สูตรนี้บ่ปู อืม ปู เน้นตัวใดชุดบนครับปู
โอ้มักมักหกคือเก่าเลยนะ
ครับมักหกบ่ปู ครับ ตัวใดปูโค้งสุดท้าย ชุดบนปู
มักหก
ตัวเก่าบอที่ปูให้หรือมิ
ตัวเก่านะตัวเก่านะ
หกได้ปู
ใส่นี่แหละหกเจ็ดหกแปดนี่แหละเป็น
หกเจ็ดหกแปดบ่ปู
อ่า
อ่าแต่ว่าที่ปูให้สามตัวนี่เจ็ดหกแปดบ่ปูเนาะ
นั่นแหละนี่ตัวเก่าเนี่ย
ครับ อ่า จับให้แค่นี้บ่ปู
เออเท่านั้นแหละ
หกเจ็ดหกแปดถ้าสี่สี่เจ็ดนี่บ่ปู
เออนี่แหละไม่ใช่
เพราะว่าปูให้ต้องวัดที่หกแปดกับสี่เจ็ดเจ็ดหกแปด
พวกมักอยู่นี่ก็เอาหกสามนะ
ตัวใดปู
หกสาม
ในชุดมาครบบนชุดนี้นะปู
เออนี่
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนชุดนี้ให้ได้พี่น้องได้ปูสามแปดมาครบบน นะครับอันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งได้พี่น้องเด้อนะครับเป็นอีกสูตร
หกสาม อันหกสาม
นะครับถ้าสูตรนี้ปูมักถ้าสามตัวมักตัวใดปูสูตรนี่
มักมักหกสามนี่เป็นเลย
ถ้าสามตัวจับนี่มักตัวใดปู
เก้าหกสามเนี่ย
ถ้าถ้าสูตรนี้ปูมักเก้าหกสามเด้อพี่น้องเด้อ
เก้า
คือคนละสูตรกับสูตรหลักสิบหลักหน่วยอีกสูตรหนึ่ง
ไม่ใช่ละ
อันนี้คนละสูตรเนาะปูเนาะ
เออคนละ
สูตรนี้ปูมักเก้าหกสามแล้วก็หกสามมันบ่ปู
แม่น
อ่าสูตรนี้สูตรครบบนเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้ล่างดิปู
สามหกหกสามสามหกสามหก
ครับ นี่บ่ปู
เออสามหก
เก้าเก้าหกสามหรือเก้าสามหก
เก้าสามหกเออ
เก้าสามหก
แม่น
อ่า
เก้าสามหกมันมาลงหกใส่จุดนี้นะ
โอ้เก้าสามหก
ลงใส่
เก้าสามหก อืมเพราะว่าลงหกหลักหน่วย
อืม
เก้าสามหกเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้อันนี้เป็นอีกสูตรสูตรครบบนนะพี่น้องนะให้ เอฟ ซี เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถามมัก
แล้วมักทุกคนมักมักนี่เด้อนี่เด้อ
อะไรปู
เบิ่งออก นี่แหละมัก
บ่หลายตัวนะปูเนาะครบบน
บ่บ่หลายตัว
เก้าสามหกห้าแปดเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ปูจับสามตัวให้เก้าสามหก นะครับแล้วก็สามหกหกสาม
เก้าสามหกตัวเดียว แม่น
ปูละชุดล่างดิปู
ล่างนี่ปูมักเจ็ด เจ็ดเก้าตัวเด้อ
เจ็ดเก้าตัวเดียว หลักสิบล่างคือกระบปู
แม่น่ะเก้าน่ะ
หลักสิบหกกับเจ็ดนี่บ่ปู
เออ
สูตรอยู่นี่บ่ปูสูตรล่าง
เออ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งในปูชุดล่าง นับหลักสิบล่างที่ปูให้หกกับเจ็ดได้พี่น้องเด้อหลักหน่วยล่างแปดกับเก้า นับหกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแต่ว่าเน้นเน้นเจ็ดเก้าคือเก้าเนาะปู
เออเจ็ด
เม็ดเดียวคือเจ็ดเก้าเลย
เจ็ดเก้า
ลูกสาวปูเพิ่นว่าจังไดปูงวดนี่
ลืมถามมันก็ยังว่า
<laughs> เอาเดี๋ยวจะมาหาปูอีกอยู่ปูปู
<laughs> ลืมถามมันมันมาอยู่มัน
เดี๋ยวจึงจะไม่ปูย้ำให้ก่อนออกจังมาฟังลูกสาวปู่สามแปดได้พี่น้องเด้อ นะครับเด่นเพิ่นก็มาอยู่งวดที่แล้วเพิ่นให้เก้าแปดศูนย์มาแปดอยู่นะครับลูกสาวปู่สามแปดรอให้ปู่ย้ำให้ก่อนออก อ่า เดี๋ยวมาเบิ่งชุดล่างน้ำกันพี่น้อง เอานี่ เดี๋ยวเบาเถาเขียนไอ้ชุดครบบนให้ได้พี่น้องเด้อนะครับชุดครบบน เอาท่านผู้ชมนะครับผมอีกชุดหนึ่งได้พี่น้องเด้ออีกสูตรหนึ่งนะครับมาครบบนนะครับเก้าสามหกห้าแปด นะพี่น้องอ่า เอานะครับ บ่าวเถาเขียนให้ได้พี่น้องเด้อปู่สามแปดนะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งพี่น้องผู้ใดอยากได้ชุดครบบน นะครับเก้าสามหกห้าแปดจะบ่ตรงกับสูตรที่ปูให้ได้พี่น้องเด้อ นะครับสูตรนี้ปูเน้นเก้าสามหกนะครับสามหกหกสามกับตัวไว้ด้วย นะครับแล้วก็ชุดที่ปูให้ตองวัดท่านผู้ชมนะครับ อ่าอันนี้เป็นอีกสูตรได้พี่น้องเด้อคนละสูตรกัน นะครับสิบบนสี่หกศูนย์สอง นะครับหน่วยบนหกเจ็ดแปด นะครับแต่ว่าปูจะมีเพิ่มให้ก็คือหกยังกับปูหกเจ็ดป่ะครับ ปู หกเจ็ดหกแปดป่ะครับ
หกเจ็ดหกแปด
หกเจ็ดหกแปดได้พี่น้องเด้อนะครับปูใจหกเจ็ดเดียวเบาเท่าเขียนเพิ่มให้นะครับผม อ่าท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าปูว่าเพิ่มหกเจ็ดอีกคู่หนึ่งนะครับ หกแปดตัวที่เน้นนะครับชุดที่ปูจับให้เจ็ดหกแปดได้พี่น้องเด้อ นะครับหกแปดหกเจ็ดเพิ่มหกเจ็ดนะครับที่ปูให้ต้องงวดหกแปดกับสี่เจ็ด นะครับท่านผู้ชม หลักสิบเน้นที่หก นะครับผู้ใดมักหลักสี่กับสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดได้พี่น้องเด้อหลักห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 กเจ็ดหกแปดหลักศูนย์กับศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหลักสองสองหกสองเจ็ดสองแปดนะพี่น้องเนาะปูจับให้แค่หกแปดหกเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ด นะครับชุดบน นะครับ ชุดล่างนะครับหลักสิบล่างหกกับเจ็ดนะครับหลักหน่วยล่างแปดกับเก้า นะครับหกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเน้นเม็ดเดียวเจ็ดเก้าบ่ปัว
เออเจ็ดเก้า
ชุดเก้าเอ่อชุดล่างเจ็ดเก้าเม็ดเดียว
เออ
ครับ ปู ปู อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งมันบ่ครบบนนี่
เออสูตรหนึ่ง
สูตรนี้เดินดีบ่ปู
เดินดีอยู่เลย
เดินดีผู้ใดอยากได้ครบบนคือสูตรนี้
เออนั่นแหละ
อ่าเอาท่านผู้ชมนะครับสูตรนี้นะครับปูว่าเดินดีได้พี่น้องเด้อ นะครับผู้ใดมักบ่มักที่ปูจับให้ก็จับเอาในนี่นะครับหรือเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ชุดครบบนนะพี่น้องนะเป็นอีกสูตรหนึ่ง นะครับปูจับให้เก้าสามหก เก้าสามหกปู
เนี่ยเก้าสามหก
สามหกหกสามนี่นะปูเนาะกลับตัวด้วยได้พี่น้องเด้อสามหกหกสามแต่ว่าหกนี่อยู่หลักหน่วยหกหกนี่ทั้งหลักหน่วยหลักสิบพี่น้อง นะครับหกถ่ายอีกสูตรหนึ่งมาทั้งหลักหน่วยหลักสิบด้วยพี่น้องเด้อนะครับแคปหน้าจอนะครับผม ปู งวดนี้มักคัก มักตัวใดปูงวดนี้
มักตัวนี่นะตัวว่านเนี่ยเก้า หลักร้อยโอนหลักร้อยมันเจ็ด
ครับ เจ็ดตัวใดปู
เจ็ด หกแปดนี่ละ
เจ็ดหกแปด ปูยังเน้นชุดนี้ได้พี่น้องเด้อนี่ นะครับชุดที่ปูให้ตองวดนี่แหละเจ็ดหกแปด นะครับเน้นคักๆหกแปดชุดล่างปูเน้นเจ็ดเก้าได้พี่น้องเด้อหกแปดหกเก้าเจ็ดแปดกระติดไว้ท่านผู้ชม นะครับอันนี้ชุดที่ปูเน้นนะครับแล้วก็ครบบนเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ อ่าปูว่าลงให้ เอฟ ซี เบิ่งไว้น้ำแน่ นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับปูสามแปดนะครับผม ชุดล่างมักคู่ใดปู
หลังมักเจ็ดเก้านะ
มักเจ็ดเก้าตัวเดียวอ่าท่านผู้ชมชุดล่างปูว่าหาไว้เลยเจ็ดเก้า นะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อ นะครับหกแปดนี่ก็ชนกันทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง
เก้าหลักหน่วยนะเก้าหลักหน่วยมักเก้าหลักหน่วยนะ
นะครับ ล่างมาปู
แม่นเก้าหลักหน่วยนะ
เก้าหลักหน่วย
มักเจ็ดเก้าผู้เดียวเลย
เออ มักเจ็ดเก้าคู่เดียวเลย
แม่น
ชุดล่างคู่นี้คู่เดียว เจ็ดเก้าพี่น้อง
ตัวเดียว
นะปูว่าล่างเจ็ดเก้าคู่เดียวเอาลูกสาวปูสามแปดรอได้พี่น้องเด้อจะไม่ให้ปูย้ำให้ก่อนออกอีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชมอ่า นะครับว่างวดนี้เพิ่นได้มาเด่นมาตัวใดงวดที่แล้วเด่นเก้าแปดศูนย์มาแปดอยู่นะครับจับคู่ไม่เข้า นะครับอ่า แคปหน้าจออีกรอบได้พี่น้องเด้อนะปู่สามแปด นี่ครับท่านผู้ชมนะครับชุดบนปูเน้นหกแปดนะครับหกเจ็ดสี่เจ็ดตัวร่องนะครับชุดล่างปูเน้นเจ็ดเก้านะครับหกแปดหกเก้าเจ็ดแปดตัวรอง นะครับหลักสิบบนสี่หกศูนย์สองหลักหน่วยบนหกเจ็ดแปด อันนี้ชุดที่ปูเน้นได้พี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ชุด อ่ะ ผู้ใดอยากได้ครบบนอันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่ง นะครับครบบนสามตัวสองตัวแต่ว่าคนละสูตรกันนะพี่น้องเด้อจะบ่ตรงกันนะครับคนละสูตรนะครับปูให้ เอฟ ซี เบิ่งไว้ก่อนก็ได้แต่ว่าถ้ามักก็หาไว้พี่น้องหาลอตเตอรี่ไว้ นะครับครบบนเก้า สาม หก ห้า แปดมีหาตัวพี่น้องปูจับให้เก้าสามหกนะครับแล้วก็สามหกหกสามกับตัวด้วย นะครับชุดเก้าสามหกก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้องถ้ามักนะครับหรือเบิ่งไว้ก่อนนะพี่น้องเด้อนะครับบ่มักบ่ชอบเฮาก็เบิ่งไว้ก่อนนะครับผม กราบขอบคุญขอบคุณปูครับ
เจริญพรเด้อโชคดี
สาธุครับปู
สาธุค่ะ
ขอบคุณเอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ